โรงเรียนอนุบาลสุขประเสริฐ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ระดับชั้นเตรียมอนุบาล หน่วยที่สี่ มือของเรา เราไปรู้จักกับคุณครูของเด็กๆกันเลยค่ะ
มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือสิ่งของทั่วไป มือเราต้องใส่ใจล้างมือเอาไว้ก่อนกินอาหาร มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือสิ่งของทั่วไป มือเราต้องใส่ใจล้างมือเอาไว้ก่อนกินอาหาร ใบหน้านั้นมีสองตา ล่างลงมาคือจมูกและปาก ใบหน้านั้นมีสองตา ล่างลงมาคือจมูกและปาก อวัยวะนี้สำคัญยิ่งนัก เราควรรู้จัก รักษาให้ดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแอนค่ะ
ครูจิตค่ะ
วันนี้เรามาเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยที่สี่ มือของเรา
เมื่อวานเราได้เรียนรู้เรื่องการดูแลมือกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกัน แต่ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกันนะคะ คุณครูก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง ไปฟังกันเลยค่ะครูแอนคะ
ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง มือของฉัน น้องโบมีมือสองข้าง แต่ละข้างนั้นมีห้านิ้ว น้องโบใช้มือหยิบสิ่งของ น้องโบใช้มือเขียนหนังสือ น้องโบใช้มือสวัสดีคุณครู น้องโบดูแลรักษาความสะอาดมือ
วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมกันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าคุณครูจะพาเด็กๆไปทำอะไรกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาล้างมือกันค่ะ เด็กๆอยากทำไหมคะ อ่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปล้างมือพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้องล้างมือด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้สบู่เหลวค่ะ เด็กๆไม่ต้องกดเยอะนะคะลูก เดี๋ยวฟองมันจะเยอะ เดี๋ยวมันจะล้างออกยากนะคะ แล้วเรามาล้างมือกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ ท่าปลา ให้เด็กๆเอาฝ่ามือมาถูกันแบบนี้นะคะ ถูถูไปถูมาอย่างนี้นะคะ อ่าต่อไป ท่าปลาดาวค่ะ เด็กๆถูหลังมือ ถูซอกมืออย่างนี้นะคะ ซอกนิ้วมือของเรานะคะ ถูเลยค่ะ ถูให้ทั่วนะคะ ต่อไป ท่าหอยเชลล์ เด็กๆก็แบมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็เอานิ้วมือนะคะ ถูซอกนิ้วอย่างนี้นะคะ ถูไปอย่างนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็เป็นท่าโลมาค่ะ ให้เด็กๆเอาหลังนิ้วมือนะคะ ถูฝ่ามืออย่างนี้นะคะ ถูทั้งสองข้างเลยนะคะ ถูมือทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ท่าสาหร่าย เด็กๆก็ถูนิ้วหัวแม่มือรอบๆแบบนี้นะคะ ถูทั้งสองข้างเลยนะคะ ถูให้สะอาดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ท่าแมงกะพรุน ให้เด็กๆใช้ปลายนิ้วนะคะ ถูขวางฝ่ามือแบบนี้นะคะ ถูเลยนะคะ ถูทั้งสองข้างอย่างนี้เลยนะคะ อ่าท่าสุดท้ายแล้ว รู้ไหมคะท่าอะไร ใช่แล้วค่ะ ท่าช้าง ให้เด็กๆถูรอบข้อมือนะคะ ถูไปถูไปอย่างนี้เลยนะคะ จนถึงศอกของเรานะคะ ถูทั้งสองข้างนะคะ วนรอบๆไปอย่างนี้นะคะ เก่งมากเลยค่ะ ใครทำได้บ้างคะ เสร็จแล้ว เราต้องทำยังไงต่อนะคะลูก ใช่ค่ะ เราต้องใช้น้ำเปล่า ล้างฟองสบู่ของเราออกให้หมดนะคะ อย่างนี้นะคะ ล้างเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างถึงข้อศอกนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ล้างอย่างนี้นะคะลูก ล้างฟองออกให้หมดนะคะ อย่าให้เหลือนะคะลูก ล้างฟองออกให้หมดเลย คนเก่งของครูทำได้ไหมคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ปิดน้ำนะคะ และต่อไป ใช่แล้วค่ะ เราก็ใช้ ผ้าสะอาดเป็นผ้าแห้งนะคะ เช็ดมือของเรา ให้แห้งนะคะ เช็ดทั้งสองข้างเลย ใครทำได้บ้างนะ คนเก่งของคุณครู เช็ดเลยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ในตะกร้าผ้าที่ใช้แล้วนะคะ อ่ะ เป็นไงคะ มือของเด็กๆ สะอาดไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ Hello everybody สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวัน วันอะไรนะคะ What day is it today? What day is it today? วันนี้วันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ Today is Thursday. อ่าเดี๋ยวเรามาออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Thursday. One more time, repeat after me. อีกครั้งนะคะเด็กๆ พูดตาม teacher เลยนะคะ Thursday. วันพฤหัสบดีค่ะ เอ๊ะวันพฤหัสบดีสีอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก สีส้ม very good สีส้มภาษาอังกฤษออกเสียงว่า orange orange สีส้มนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆ teacher จะพาเด็กๆไป ล้างมือ ล้างมือภาษาอังกฤษออกเสียงว่า wash your hands. Wash your hands. ล้างมือนะคะ อันดับแรกเลย ให้เด็กๆล้างมือด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เด็กๆหยิบสบู่ขึ้นมาค่ะ หยิบสบู่ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า grab some soap. Grab some soap. Grab some soap. แปลว่าหยิบสบู่นะคะ หลังจากที่เด็กๆหยิบสบู่ขึ้นมาแล้วให้เด็กๆถูสบู่ลงบนมือของตัวเองแบบนี้เลยนะคะ ลงบนมือนี่เลยนะ ถูสบู่ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า rub your hands with the soap.
Rub your hands with the soap. Rub your hands with the soap แปลว่าถูสบู่นะคะ หลังจากที่เด็กๆถูสบู่แล้วใช่ไหมคะ และล้างมือด้วยเจ็ดขั้นตอนการล้างมือ ให้เด็กๆล้างมือของตัวเองด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเปล่านะคะ ล้างมือ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า rinse your hands. Rinse your hands. ล้างมือด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเปล่านั่นเองนะคะ หลังจากที่เด็กล้างมือแล้ว ก็ต้องทำไงคะ เช็ดมือให้แห้ง เช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าเช็ดมือนะคะอ่าเช็ดมือให้แห้งภาษาอังกฤษออกเสียงว่า dry your hands. Dry your hands. Dry your hands แปลว่าเช็ดมือให้แห้งนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการล้างมือไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ See you again tomorrow. Bye bye.
เราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ欢迎你来学中文นะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือจะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับวิธีการล้างมือนะคะว่าเด็กๆ เวลาเด็กๆล้างมือนะคะ ในภาษาจีนเราต้องพูดว่ายังไงอ่าถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะคำว่าล้างมือนะคะ ในภาษาจีนเราพูดว่าสีโฉสีโฉสีโฉนะคะ อย่างที่สองนะคะเราก็ต้องไปหยิบสบู่มา การหยิบสบู่เราเรียกว่าหนาเฝยเจ้า หนาเฝยเจ้าคำว่าหนาคือหยิบ เฝยเจ้าก็คือสบู่อะหนาเฝยเจ้าก็คือหยิบสบู่ แล้วคราวนี้เราก็ต้องใช้สบู่ใช่ไหมคะ มาถูๆที่มือมาล้างมือ ในภาษาจีนเราก็จะพูดว่าย่งเฝยเจ้าสีโฉย่งเฝยเจ้าสีโฉอีกหนึ่งทีนะคะย่งเฝยเจ้าสีโฉและอย่างสุดท้ายนะคะเด็กๆ เราก็จะต้องเช็ดมือให้สะอาดและเรียบร้อยแล้วก็แห้งด้วยนะคะคำนี้นะคะคือคำว่า ชาการจิ้ง ชาการจิ้ง ชาการจิ้งอ่าเด็กๆอย่าลืมเอากลับไปทบทวนนะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ วันนี้ใจเจียน
วันนี้คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำกันนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพน้องโบที่กำลังเล่นกับน้องแมว และอีกใบหนึ่งเห็นไหมคะเด็กๆ น้องโบกำลังทำอะไรเอ่ย น้องโบกำลังหยอดกระปุกออมสินอยู่ แต่รูปภาพน้องโบยังไม่สมบูรณ์ ให้เด็กๆระบายสีภาพน้องโบให้สวยงามนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนำใบงานมาส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ
สนุกไหมคะเด็กๆ มือของเด็กๆ ก็สะอาดทั้งสองข้างแล้ว เด็กๆ ก็สามารถใช้มือหยิบจับหรือทานอาหารได้อย่างปลอดภัย ไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ทุกๆครั้งที่ทานอาหารหรือหลังทำกิจกรรมต่างๆ เราก็อย่าลืมล้างมือทุกครั้งนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย